สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอามื้อนี้รู้สึกว่าลูกค้าค่อนข้างจะบางเบา นะครับก็เลยมีโอกาสแวะมานะครับ เอาเดี๋ยวชาวทุ่งจะพาพี่น้องมาเฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรมิกเซอร์นะครับพี่น้อง อ่าสูตรมิกเซอร์เนี่ยก็คือเกิดจากการที่เราเอาปุ๋ยอินทรีย์น้ำที่หมักจาก วัสดุหลายๆอย่าง มาร่วมกันในอัตราส่วนที่เหมาะสมเพื่อเอาไปใส่เทื่อเดียวนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพี่น้องเขาจะมีหลายตัวนะครับบางท่านอาจจะมี ฮอร์โมนไข่นะครับ บางท่านอาจจะมีปุ๋ยอินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับพี่น้อง บางท่านอาจจะมีปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักปลานะครับ หรือบางท่านอาจจะมีปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตร ยาชูกำลังนะครับ หรือบางท่านอาจจะมีน้ำหมักมูลวัวก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง มันหลายอย่างโพดใส่บ่ทันแน่นอนนะครับเพราะว่าแต่ละอย่างก็ใส่บ่เกินสามซ้อนสี่ซ้อน ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับพี่น้อง บางเทื่อสีดไปเทื่อสองเทื่อก็เก็บขายไปแล้วผักว่าเถอะ ซุ่มหมักขึ้นมาหลายๆเฮ็ดจังได๋บ่นี่ เมื่อมันเบิดสภาพไปก็จำเป็นต้องถิ่ม แต่มื้อนี้สิบ่พาพี่น้องถิ่มแต่จะไม่เฮ็ดสูตรมิกเซอร์ เพื่อให้พี่น้องได้เอาไปใช้นะครับพี่น้องนะครับ ขั้นแรกนะครับสิ่งที่จะต้องเตรียมกับปุ๋ยอินทรีย์น้ำทุกๆตัวที่เฮามีนะครับ อ่ะชาวทุ่งจะลองเบิ่งนี่เป็น น้ำหมักมูลวัวนะพี่น้องนะนะครับ อ่ะน้ำหมักมูลวัวห้าลิตรนะครับ นะครับน้ำหมักมูลวัวห้าลิตรนะครับพี่น้อง เบิ่งตั้งให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ ที่ปล่อยให้ตกตะกอนใสติงลิงแล้วเรียบร้อยนะครับ น้ำหมักมูลวัวห้าลิตร บ่มีกลิ่นพี่น้องนะครับไม่มีกลิ่น นะครับ ต่อมาเขาก็จะ ตามด้วย ฮอร์โมนไข่อ่ะ ฮอร์โมนไข่นี่ชาวทุ่งจะใส่หนึ่งแก้วใหญ่นะครับพี่น้อง หนึ่งแก้วใหญ่นะครับเขาจะลิ้นเอาส่วนน้ำที่ใสน้องพี่น้องนะนะครับเนี่ย นะครับหนึ่งแก้วใหญ่ใส่ไปเลย นะครับเมื่อได้น้ำมัก ฮอร์โมนไข่เรียบร้อยแล้วปิดไว้นะครับ ตัวต่อไปเป็นน้ำหมักปลากันหนึ่งแก้วใหญ่คือกันนะครับพี่น้อง หนึ่งแก้วใหญ่คือกัน โอ้หอมกุ๊บ อ่ะ น้ำหมักปลาผ่านไป ต่อไป เป็นจุลินทรีย์น้ำเศร้าเขา โอ้เปิดขึ้นมายังฟรีตัวนี้ อ่ะทุกอย่างแนะนำให้ลิ้นเอาส่วนที่มันใสได้ไหมน้องนะ เอาส่วนที่ใสๆนะครับ อ่ะกระหนึ่งแก้วคือกัน แก้วนี่ประมาณสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ อ่ะตัวสุดท้ายที่เขามี สูตร ชูกำลังนะครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นน้ำซาวข้าว บวกยาชูกำลังและก็น้ำตาลทรายแดง ตัวนี้จุลินทรีย์ยังทำงานอยู่ตลอดนะครับบ่ยุบคือหมูนะครับพี่น้อง อ่ะไปหนึ่งแก้วคือกันเนาะ โอ้หอมเป็นแต่แซ่บพี่น้อง สำหรับตัวนี้นะครับตัวไอยาผสมยาชูกำลังนี่ มันจะมีน้ำตาลจานด่วนสำหรับพืชน้ำนะครับ นะครับที่ถูกจุลินทรีย์ย่อยสลายจนกลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเรียบร้อยนะครับพี่น้อง อ่ะใส่ลงไปเลย จากนั้นเฮาก็คนส่วนผสม ที่เฮาใส่ทุกอย่างให้เข้ากันนะครับพี่น้อง คนให้เข้ากัน สูตรมิกเซอร์นะพี่น้องนั่นนะครับ นะครับแต่ตัวที่บดเป็นตาเอามาปนน้ำมูนั่นก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อย่าเอามาผสมน้ำมูเด็ดขาด <laughs> ต้องใส่แต่เขานะครับ ไอ้น้ำจุลินทรีย์ต่างๆที่เขาเอามาเนี่ยล้วนหมักจากกากน้ำตาลที่กันเบิดนะครับ หลังจากนั้นเรียบร้อยเราก็สามารถนำไปใส่ได้เลยนะครับพี่น้อง นำไปใช้ได้เลยเดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะ กรอกใส่ขวดเก็บไว้นะครับเพื่อมีผู้อยากได้ไปใส่น้ำเนาะนะครับเพราะว่าจะไป ไว้ที่นาล้านน้ำนะครับ ใส่ขวดไปเลยนะครับ อัตราการใส่นะครับพี่น้องก็ สี่ช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรคือเก่านะครับ พี่น้องเขาก็จะได้ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรมิกเซอร์บัดนี้นะครับพี่น้องไปไว้ถ้าใส่นะครับ มีจุลินทรีย์น้ำนะครับ เย็นสวยสวยพี่น้องนะครับ สีสวยกลิ่นหอมนะครับพี่น้อง ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับผสมน้ำฉีดพ่นหรือจะผสมน้ำ ลดลงดินนะครับอุดมไปด้วยธาตุอาหารพืชที่เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมและกับบรรดาฮอร์โมนต่างๆสารเร่งการเจริญเติบโตตลอดจนจุลินทรีย์เนาะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดสองรุ่นพี่น้องรุ่นเล็กๆก็มีบางทีมีผู้อ้อยจะ ล่องขอไป ทดสอบมันกันเศร้าทุ่งไงมันสิงามบ่แต่อาจจะมีขวดน้อยให้เนาะนะครับ จะมีขวดเล็กให้นะครับขวดสามร้อยห้าสิบซีซีกับขวด ห้าร้อยซีซี นี่พี่น้อง ซ้ำนี่ก็ซ้ำถ้าพี่น้องซ้ำใส่ใส่เนาะผัก แปลงหนึ่งสองแปลงสามแปลงสี่แปลงเนี่ยโอเคเลยเนี่ยครับเพราะเขาใส่แค่สี่ช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับลดนะครับทุกๆห้าถึงเจ็ดวันนะครับพี่น้อง นะเท่านี้นะครับ ถ้าขายนะพี่น้องขายขวดจะได้ละบาท <laughs> อันน้อยๆนี่สิบบาท ขยับขึ้นมาในสิบห้าบาทนะพี่น้องเนาะ นะครับนี่ นะครับ ถ้าขายเนี่ยแต่ว่าก็คือสิบ่ได้ขายดอก นะครับผู้ใดสนใจก็ กลายไปกลายมากอะ มาขอเนาะปั่นกันใส่ไปนะครับปั่นกันไปใส่ อ่ะเรียบร้อยสำหรับการทำปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรมิกเซอร์นะครับจากจุลินทรีย์จากปุ๋ยอินทรีย์น้ำหลายๆตัวที่พี่น้องเข้ามาขึ้นผู้เราคนว่านอกเนื้อที่กล่าวมานี่เอายังใส่เด็กบ่อ่าจุลินทรีย์นอกกล้วยก็ใส่ได้นะครับพี่น้อง อ่าจุลินทรีย์นอกกล้วยก็เอามาใส่น้ำได้นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำก็ใส่ได้น้ำ อี เอ็ม ก็ใส่ลงไปได้นะครับพี่น้องแต่ตัวนี้เฮาเน้นไปที่ปุ๋ยหลายกว่าเน้นไปที่จุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์จะหน่อยจะหลายเฮาอาจจะบ่ได้ใส่ใจไปได้ไปใส่ใจตรงที่ว่ามีสารอาหารพืชที่จะเป็นสำหรับพืชบ่นะครับพี่น้องนะครับ อย่างเช่นกรณีนี้จะ หมักนมนะครับหมักนมนะครับ ก็จะช่วยให้ดินร่วนซุยคล้ายๆกับละลายดินดานนะพี่น้องนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับสองรุ่นสองขนาดนะครับพี่น้อง สวยน่าใช้นะครับไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับบ่เหม็นติดตีนติดมือนะครับถึงแม้ว่าจะมีน้ำหมักป่าอยู่น้ำแต่น้ำหมักป่านะครับปล่อยให้ย่อยสลายดีแล้วนะครับ กินเหม็นกินข้าวเบิดไปแล้วนะครับพี่น้อง เหลือแต่กลิ่นหอมอ่อนๆของกากน้ำตาลนะครับยังยังอยู่นะครับ แต่กับหมายบ่ได้หมายความว่ากากน้ำตาลนี่บ่ได้ย่อยเด้ย่อยไปเบิดแล้วพี่น้องนะครับ จนเศร้าเป็นฟองบกๆเป๊กๆแล้วนะครับ ใส่ได้เลยนะครับพี่น้องฉีดพ่นก็ได้นะครับฉีดพ่นนี่แนะนำมาฉีดพ่นช่วงเย็นๆนะครับแน่นอนแดดร้อนๆหาโมงแรงหกโมงแรงใส่เลยนะครับ ถ้าฉีดพ่นช่วงเช้าก็ได้อยู่หรอกแต่ว่าหากใส่แต่ดึกๆเนี่ยจังหน่อยเพราะว่าสายมามันอาจจะแห้งนะครับแต่ถ้าฉีดพ่นตอนแรกนี่แสงแดดเบิดแล้วนี่เขาจะดูดซึมเข้าไปพืชได้ดีนะครับ ธาตุอาหารที่อยู่นี่ก็ล้วนแต่เป็นธาตุอาหารที่พืชพร้อมจะนำไปใช้นะครับพี่น้องอยู่ในรูปของคีเลตนะครับ อ่ะเรียบร้อยพี่น้องนะครับสำหรับการทำปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรมักเซอร์ จากปุ๋ยอินทรีย์น้ำหลายๆตัวนะครับเอามาผสมกันในอัตราส่วน ที่เหมาะสมเนาะนะครับ บางคนบอกว่า ใส่ทุกอย่างทอกันเบิดได้บ่เช่น น้ำหมักมูลวัว ห้าลิตร น้ำปุ๋ยอินทรีย์อื่นกับอย่างละห้าลิตรแต่บ่ได้คือกันนะครับพี่น้องได้คือกันนะครับพี่น้อง นะครับอย่างละหนึ่งเท่าหนึ่งเท่าหนึ่งเท่าไปเลยก็ยิ่งจะได้ความเข้มข้นนะครับแต่นี่ขวัญใจชาวทุ่ง ใส่ ตามธรรมดาตามสูตรที่แนะนำนะครับ เพราะว่าลำพังในน้ำหมักมูลวัวกับธาตุอาหารพืชตึมอยู่แล้วว่าต่อนะครับซึ่งนี้เขาก็เสริมกันไป นะครับอ่ะเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะถ้าใดที่สนใจหอยซาวทุ่งปั่นไส้แน่นะแต่เดี๋ยวซาวทุ่ง ทำการบรรจุภัณฑ์เรียบร้อยก็เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ท่านใดที่สนใจก็จังลองทักทายเขามานะครับค่าส่งนิดๆน้อยๆพอได้ให้ค่าไปรษณีย์เขา <laughs> นะครับปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรมิกเซอร์ นะครับพี่น้องนะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่สวัสดีครับ